เว้าในช่วงเศรษฐกิจเงินเฟ้อเนาะ คือหนึ่งอะ เชื่อบ่ว่าเวลาเฮ็ดนาน่ะ ต้องอาศัยเงินนำลูกที่มาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยนะทุกคน คือแบบเวลาลงนา สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมเนาะ ทุกคน ข่าวด่วนเลยจ้าเนาะ ในคนลาวได้โพสต์นะคะว่ากลับบ้านด่วน เพราะว่าค่าจ้างดำนาอยู่ประเทศลาว วันละ 120,000 กีบ ถ้าคิดเป็นเงินบาทนะทุกคน ฟังแล้วมันคือจะแพงมากๆ เลยเนาะ วันละ 120,000 กีบ โอ้โห หาเงินที่ใดได้มื้อละแสนนะคะทุกคน แต่ที่จริงแล้วรู้ไหมคะว่า 100,000 คิดเป็นเงินบาทไทยแค่ 200 บาททุกคน ค่าจ้างดำนานะพี่น้องนะคะ ค่าจ้างดำนาเนาะ มื้อหนึ่ง 120,000 กีบต่อคน 10 มื้อ 1,200,000 กีบต่อคน 1 เดือน 3,600,000 กีบต่อคน สมมุติคนในเฮือนมีห้าคน ไปฮับจ้างหรือว่าไปรับจ้างดำนาเนาะทุกคน มื้อหนึ่งได้อยู่ 600,000 กีบ 10 มื้อได้อยู่ 6 ล้าน เดือนหนึ่ง 1,800,000 ไม่ใช่ เดือนหนึ่ง 18 ล้านกีบ โอ้ย รวยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รวยบาดนี้ คนที่เฮ็ดไร่ไถนานี่รวย <laughs> บ่ฮู้ว่าสิรวยหนี้หรือรวยหยังก็บ่ฮู้นะคะทุกคน คือทำไมถึงคิดว่ารวย คือเพราะว่าจ้างเนาะทุกคน มื้อหนึ่งอะ มื้อละ 120,000 กีบ หรือคิดเป็นเงินบาทไทยก็คือมื้อละ 200 โอ้โห ค่าจ้างดำนาซื่อๆ นะ บอกเลยว่าช่วงนี้ ปัจจุบันนี้นะทุกคน เวลานี้คือเป็นช่วงฤดูฝน เป็นช่วงที่หลายๆ คนหลายๆ ท่านเนาะ อาจสิได้เบิ่งยูทูบเบอร์ลาวที่เพิ่นกำลังลงไฮ่ลงนา ดำไฮ่ดำนานะทุกคน มื้อแรกวันแรกอิหยังเพิ่นก็ว่ากันไป แต่ทุกคนเชื่อบ่ พี่น้องฮู้บ่ว่าค่าแรงแบบนี้หั้นคือแบบมันสุดๆ เลยนะ แล้วคนที่ โอ้โห เหงื่อ และคนที่หาอิหยังบ่ได้นะทุกคน คนที่บ่มีรายได้เลย อาศัยแค่เงินลูกที่ฝากส่งไปให้เนาะ เพื่อที่จะเฮ็ดไร่ไถนา คือเว้าตรงๆ นะ คือทุกอย่างมันเป็นอุปสรรคเบิดนะทุกคน อีหลี เป็นอุปสรรคเบิด หนึ่ง จ้างคนดำนาแล้วยังบ่พอ ยังต้องมาจ้าง เฮาต้องยังมาจ้างคน ไถนา และก็ยังต้องมาจ้างซื้อน้ำมัน ซื้อปุ๋ยอีก แถมปุ๋ยสอบหนึ่งนี่ คือสอบละ 1,000 บาทนะ 1,200 แล้วนะทุกคน เพราะว่ามันสอบละ 600,000 600,000 หรือ 700,000 กีบ ถ้าเป็นปุ๋ยของไทยเนาะ แต่สมัยแต่ก่อนน่ะ โอ้ย แตกต่างกันหลายนะทุกคน แพรวานี่งงเลย สุดยอดเนาะ โลกมันเปลี่ยนไปจริงๆ นะทุกคน แทนที่จะทันสมัยหรือว่ามีความพัฒนาไปมากกว่านี้ คือพัฒนาในแนวใด คือแพรวาจะยกตัวอย่างเนาะ คืออาชีพเฮ็ดไร่ไถนานี่ คือเฮามีมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ แพรวาเฮ็ดนาตั้งแต่ยังน้อยๆ เนาะทุกคน คือเด็กน้อยอยู่บ้านนอกหรือว่าหมู่บ้านแพรวานี่ อายุประมาณ 3-4 ปีนี่ คือเริ่มจะลงหลิ้นน้ำขี้ตมแล้วเนาะทุกคน ดินโคลน ลงไฮ่ลงนา หลกกล้า ซอยพ่อซอยแม่ล่ะ และกับอาชีพของพ่อแม่อะ แพรวาคือแบบ ถามว่า อยากให้พ่อกับแม่นะ เลิกเฮ็ดนานะทุกคน คือแพรวาบอกเสมอเลยนะว่า พ่อกับแม่ อยากให้พ่อกับแม่ทุกคนเลิกเฮ็ดนา เพราะว่าอย่างเช่นน่ะ คือพ่อกับแม่แพรนะ พ่อของแพรวานะทุกคน คือเพิ่นน่ะไถนาบ่ได้แล้ว บ่สามารถที่จะสตาร์ทรถเองได้เนาะ เนื่องจากว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะทุกคน อายุเพิ่นก็ 60 กว่าแล้วเนาะ คือเพิ่นเป็นคนที่เฮ็ดนามาตลอดนะ แต่ว่าถามว่าไถได้บ่ ไถได้ แต่ว่าเพิ่นบ่มีแฮงที่จะ เขาเอิ้นว่าอิหยังนะ แกว่งคัน แกว่งรถไถนะทุกคน เพื่อจะติดรถไถ เพิ่นบ่มีแฮงที่จะเฮ็ดเนาะ แพรวาก็เลยบอกว่า บ่อยากให้พ่อเฮ็ดเนาะ บ่อยากให้พ่อกับแม่ฮะ บ่อยากให้พ่อเฮ็ดนะทุกคน บ่อยากให้แม่เฮ็ด แพรวาคิดว่าเฮ็ดมันก็บ่คุ้ม บ่คุ้มคือแนวใด ก็คือหนึ่ง อันนี้คือเว้ามาตลอดหลายปีนะทุกคน บ่แม่นเว้าในช่วงเศรษฐกิจเงินเฟ้อเนาะ คือหนึ่งอะ เชื่อบ่ว่าเวลาเฮ็ดนาน่ะ ต้องอาศัยเงินนำลูกที่มาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยนะทุกคน คือแบบเวลาลงนานี่ คือต้องอาศัยเฮา ค่าหยังล่ะ ค่าซื้อน้ำมัน ค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยนี่ก็คือ ปุ๋ยใส่นานี่ก็คือสอบละพันแหละนะทุกคน ขั้นต่ำก็คือประมาณ 800 หรือ 900 เนาะ สูงสุดก็ประมาณ 1,200 ต่อหนึ่งสอบ และใส่ทีหนึ่งอะคือประมาณเจ็ดแปดสอบ ขั้นต่ำก็ไปเกือบ 10,000 บาทแล้วทุกคน บัดนี้ค่าน้ำมันอีกอะ คือน้ำมันปัจจุบันนี้มันก็แฮงแพงเนาะ และเพิ่นไถนาหั้นกะ บางครั้งอะ ก็ต้องจ้างคนไถ เพราะว่าหลานของแพรวาเนาะ ปกติก็มีหลานนั่นแหละ แต่ว่าทีนี้หลานก็ต้องเฮียนเนาะทุกคน หลานก็ต้องไปโรงเฮียนจันทร์ถึงศุกร์ ก็อาศัยซอยเวียกแค่วันเสาร์วันอาทิตย์ และก็เลยแบบ มันก็เลยมีหลายอย่าง แพรวาก็เลยบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดดอกนะทุกคน เฮ็ดมันก็บ่คุ้ม และสิ่งที่พ่อกับแม่เว้ามาว่าบ่เฮ็ดบ่ได้ บ่เฮ็ดบ่ได้คือแนวใด คือหนึ่ง เฮาสิปล่อยให้นาของเฮามันเป็นนาเหื้อ หรือว่านาแบบว่างเปล่าได้ใดทุกคนเนาะ มันก็จะเฮ็ดให้นาเฮาเสียหาย และก็คนอื่นเขาก็ยังต้องเฮ็ด บ่ได้หลายก็ได้พอได้กิน ได้พอได้เลี้ยงหมู เลี้ยงหมา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ หรือว่าง่ายคือได้พอได้เฟือง เฟืองก็คือฟางอะนะทุกคน ได้พอได้เฟืองมาให้งัวให้ควายกิน คือพ่อกับแม่เว้าคำเนี้ย แพรวาก็บ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยัง ก็เลยได้คิดแต่ว่า เออ โอเค ก็ถือซะว่าเฮาก็เอาเงินให้เพิ่นเวลาที่เพิ่นเฮ็ดไร่ไถนาเนาะทุกคน ถือว่าเป็นการลงทุนอีกชนิดหนึ่ง คือเฮาก็ได้เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย แล้วก็เฮ็ดให้พ่อแม่สำบายใจ โดยการที่แบบว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดแบบว่าสบายใจ เพราะว่าอาชีพดำนาเนาะทุกคน คนลาวหั่นหลักๆ เลยแหละ อันนี้คือกล้าเว้าเต็มปากเต็มคำโลด 100% 1000% หลักๆ ก็คืออาชีพแค่เฮ็ดนา แพรวาบ่ฮู้เนาะว่าบ่อนอื่นจะเป็นแนวใด แต่บ้านแพรวานี่คือเฮ็ดนาตลอดแล้งตลอดฝน แต่เป็นหยังคือยังต้องลำบาก เพราะว่าความเจริญเนาะทุกคน มันยังเข้าไปบ่ถึง และเรื่องการถนนหนทาง เรื่องการที่แบบว่าบ้านแพรวามันอาจจะอยู่ในบ้านนอกเนาะทุกคน อยู่ในชนบทหรือเปล่า มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า ทั้งที่คนในหมู่บ้านเนาะทุกคนก็ตือรือร้นเนาะ ดิ้นรนเพื่อจะเฮ็ดไร่ไถนา แต่ก็สุดท้ายก็พอได้กิน พอได้ค้ำได้ขายแบบซอยอันนั้นได้ แต่ว่าถามว่าเงินที่เฮาลงทุนไปแล้ว อย่างเช่นนะ คำนวณดูแล้วทุกคน บวกลบคูณหาร เฮ็ดนาแต่ละปีนี่คือเฮาต้องเสียไปแล้วประมาณขั้นต่ำคือ 20,000 บาท แต่เวลาขายข้าวเนี่ย คือบ่เห็นทุน บ่เห็นกำไร บ่เห็นหยังเลย แค่อาศัยแค่พอได้เฮ็ดกินข้าวซื่อๆ แต่ก็ต้องเฮ็ดทุกปี นี่แหละมันเลยเป็นเหตุผลว่ายิ่งเงินเฟ้อ ยิ่งแบบว่าข้าวของเครื่องใช้แพง ยิ่งน้ำมันแพง ยิ่งแบบการกินการอยู่อะมันแพงแบบนี้ และแถมยังต้องมีการแบบว่า ต้องจ้างคนดำนาอีกอะนะทุกคน คือเว้าง่ายๆ เลย เปรียบเทียบเลยว่า คนที่เฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเนี่ย ค่าแรงขั้นต่ำอะ ประมาณ 300 บาท ถามแหน่ ต้องฝากเงินให้พ่อให้แม่ทางบ้าน หรือว่าทางครอบครัวส่งเงิน คือมันแทบจะลำบากมากๆ นะทุกคน เพราะว่าบวกกับการที่เพิ่นจ้างคนดำนา นี่แหละมันเป็นเหตุผลที่แบบว่าหลายๆ คนเริ่มจะ หรือว่าวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นที่อายุประมาณ 30 ปีขึ้นมา ที่เพิ่นมีครอบครัว 30 ปีถึงอายุ 45 ปี หรือว่า 50 ปีเนาะทุกคน ประมาณนี้แหละ 30 ถึง 45 ปีเนี่ย วัยรุ่นที่เพิ่นมีครอบครัวนะ ครอบครัวที่มีพละกำลัง เลือกที่จะบ่เฮ็ดไร่ไถนาหลายกว่า หรือว่าเลือกที่จะบ่อยู่ประเทศลาวหลายกว่า ที่จะเลือกมาอยู่ประเทศไทย มาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทย เฮ็ดเป็นครอบครัว เฮ็ดเป็นอาชีพ เฮ็ดเป็นแบบว่า อยู่กันเป็นแบบครอบครัว หางานแบบ อย่างเช่นงานสวน ส่วนหลายจะเป็นงานสวนเนาะทุกคน หรือว่างานก่อสร้างก็อาจจะมีบ้าง หรือว่างานอิหยังต่างๆ แต่หลักๆ ที่แพรวารู้จักก็คืองานสวน หรืองานเลี้ยง เลี้ยงอันนั้น เลี้ยงอันนี้นะทุกคน เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงหมู เลี้ยงอะไร เป็นฟาร์มหมูอิหยังต่างๆ เพิ่นจะเอาเป็นครอบครัว คือเลือกที่จะมาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยทุกคน เพราะหยัง เพราะว่านี่แหละ จริงๆ มีคนหนึ่งนะ ถึงขั้นไปดาวน์รถไถ เพื่อที่จะไปปลูกมัน เพื่อที่จะลงทุนเฮ็ดนาทุกคน แต่สุดท้ายแล้วสู้บืน บืนแล้วสู้อีก สู้บืน บืนอีก บืนแล้วบืนอีก เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีก จนกระทั่ง 2 ปีบุกเบิกนะ ทั้งเฮ็ดนา ทั้งเฮ็ดสวนมัน แต่สุดท้ายเป็นหนี้ ต้องตัดสินใจมาเฮ็ดงานสวนอยู่ทางฝั่งไทย นั่นคือเฮ็ดงานเก็บผักทุกคน และชีวิตดีขึ้นจากที่เป็นหนี้ที่กู้เขามาเนาะ ไปผ่อนรถไถ เพื่อที่จะเอาไปขุดมัน เพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดนาบุกเบิก แต่สุดท้ายต้องได้มาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทย มีเงินใช้หนี้จนจบ และยังมีทองใส่ในคอทั้งผัวทั้งเมีย อันนี้คือคนในบ้านของแพรวา นั่นแหละทุกคน มันเลยเฮ็ดให้แพรวาถึงท้อ ท้อในการที่แบบว่าเฮ็ดนาเนาะ แต่ว่าถามว่าเป็นหยังคนลาวเฮาคือต้องเฮ็ดนา มันเป็นอาชีพทุกคน มันเป็นสิ่งที่เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้ ถ้าบ่เฮ็ดนานี่แฮงบ่มีหยังเลยชีวิต แฮงอยู่ไปล้าๆ แฮงสิเฮ็ดให้ชีวิตเฮาอะขวางเคง เฮ็ดให้ชีวิตเฮาอะว่างเปล่า เฮ็ดให้ชีวิตแบบเหมือนบ่มีชีวิตชีวาอิหยัง คนเฒ่าเพิ่น ยกตัวอย่างคือครอบครัวของแพรวาเนาะ ที่บอกว่า แพรวาบอกพ่อกับแม่ว่าบ่ต้องเฮ็ดนา เพิ่นบอกว่าคันบ่ให้เฮ็ดนากะส่ำว่าบ่ได้หายใจแหละ เพิ่นว่า อยู่ซื่อๆ อยู่บ่ได้ดอก เพิ่นว่า เฮาก็เลยแบบ ต้องจำเป็นน่ะทุกคน มันจำเป็นเนาะ เฮ้ย ลำบากใจที่จะเว้านะ โอเคเด้อจ้าเนาะทุกคน EP นี้แพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เนาะ เรื่องการที่อิหยังต่างๆ เนาะทุกคน วันนี้ก็ระบายความรู้สึกในใจทั้งน้ำตา เล่าให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ฟังเนาะ เกี่ยวกับการเฮ็ดไร่ไถนา หรือว่าอาการเงินเฟ้อ และก็ข้าวของแพง คือแบบ ก็ประมาณนั้นแหละทุกคน เพราะว่าเข้าใจว่าทุกอย่างก็ทุกคนก็ยังพยายามอยู่เนาะ ที่จะปรับโตนะทุกคน เกี่ยวกับการเงินเฟ้อข้าวของแพง ก็ขอให้คนลาวทุกคนทุกท่านเนาะทุกคน สู้ๆ เด้อ เป็นกำลังใจให้เนาะทุกคน เพราะว่าบางครั้งบางคราแพรวาก็อาจจะเว้าในมุมมองที่รุนแรงเกินไป แต่แพรวาก็เป็นคนลาวคนหนึ่งนะ ที่เข้าใจแล้วก็เห็นใจคนลาวนำกัน เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของแพรวาเอง เพราะว่าแพรวาเป็นคนที่จุดเริ่มต้นมาจากที่ชีวิตบ่มีหยังเลย ครอบครัวบ่มีหยัง ปัจจุบันนี้ว่ามีบ่ ก็บ่ถึงขั้นว่ามีทุกคน แต่ก็พอกินพอใช้เนาะ จากที่เคยมีหนี้มีสินเป็นหลายสิบล้านกีบ ปัจจุบันนี้ก็คือบ่มีหนี้บ่มีสินนั่นเองนะคะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ จบคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe FC ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมรับฟัง มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ